อ่ะ ตอนนี้อยู่ อะไรนะ อุทยานแห่งชาติรัตนโกสินทร์มั้งนะ ถ้าจำชื่อไม่ผิด เรากำลังจะไปถ้ำธารลอด แล้วก็น้ำตกไตรตรึงอ้ายเธอเดินฉ่ำอยู่นะที่เนี่ย ฉันนึกว่าแบบจอดรถแล้วถึงเลย ไม่ใช่จ้าแฮ่ยินดีต้อนรับสู่ถ้ำธารลอดน้อย ถ้ำธารลอดใหญ่ แล้วก็มันจะมีน้ำตกไตรตรึงด้วยทำไมไม่เห็น เขียนป้ายบอกฉัน เฮ้ยเธอ มันสวยมาก มันธรรมชาติธรรมใจนะจ๊ะดู โอ้ดีอยู่นะ แต่เดินชันอืมฉันกำลังจะเดินเข้าป่านะจ๊ะ เดินมานิดเดียวตอนเนี้ย เรากำลังจะเข้าถ้ำแล้วทุกคน มีลำธารแบบน้ำตก ดูสิ เรากำลังจะเข้าถ้ำนะจ๊ะ เออ อันนี้คือถ้ำธารลอด น้อยจ้ะ นี่เดินเข้ามาแล้ว ว้าว เราต้องลอดด้วยนะทุกคน เราต้องก้มหัวนะนะอ่ะอุ้ยที่ทุกคนมันเตี้ยมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันว่าฉันเตี้ยแล้วถ้ำเตี้ยกว่า อุ้ยเป็นแบบนี้เลย เราลอดมาเมื่อกี้ เราอยู่ในถ้ำแล้ว เสียงน้ำแบบ ว้าวว้าวดังมาก เป็นลำธารแบบนี้ เราเห็นทางออกอุ้ยทุกคนมันสวยมาก เอาจริงๆนะ ทางเดินก็ ไม่ยากเท่าไหร่ ถือว่าโอเคอุ้ยทุกคน ดูสิ เราออกมาจากถ้ำอันนี้น่าจะธารลอดน้อยเราออกมาแล้ว แล้วเราก็จะไปต่อ ตามเส้นทางนะจ๊ะ โอ้โห ธรรมชาติขั้นสุดทุกคน ดู ดู ทางเดินไม่ยากเท่าไหร่ทุกคน ถือว่าโอเคนะ ไม่ร้อนด้วย แต่ว่าแมลงเยอะ เหนื่อยแล้ว ทางเดินง่าย เป็นทางเดินแบบเรียบๆเลย เรียบๆแบบเรียบๆท่ามกลางป่าไผ่ ต้นไม้ใหญ่ และความสงบจ้ะ แต่ว่าที่ดังอยู่ตอนเนี้ย คือเสียงหอบดิฉันเอง ดูความเหงื่อ แต่ไม่ชอบมันมีแมลงอะ แมลงหวี่อะ ตอมเต็มหน้าเต็มหัวหมด ต้องคอยปัด ธรรมชาติมาก พักก่อน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวทุกคน อีกนิดเดียว ถึงแล้วนี่น่าจะเป็นน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะ เราจะไปต่อชั้นที่สองและชั้นที่สาม ทุกคนดูนะ บันไดยาวมากเลย เดินขึ้นบันไดมาแล้ว แต่รู้สึกเหมือนบันไดจะยาวไปนะ ดู ดู โอ้โห คุณพระขึ้นบันได เสร็จไปหนึ่งแล้วเราเจอบันไดอีกแล้ว อุ้ยแต่เห็นน้ำตกแล้วนะ บันไดอีก บันไดอีก แต่เห็นน้ำตกแล้วทุกคน ฉันเห็นแล้ว ลุย เดินขึ้นมาก็เห็นน้ำตกแล้วเนี่ย ว้าว ว้าว อีกนิดเดียว บอกว่าอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวแน่นะ ทุกคนดู อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว มันเป็นคำปลอบตัวเองนะ หลายนิดเดียวละ อีกนิดเดียวจ้ะ ปลอบตัวเองอยู่ อีกนิดเดียว มาสุดแล้วอยากจะกรี๊ด อีกนิดเดียวจริงเหรอวะ ดู ดู บันไดไม่จบจ้ะ กู ตาย บันไดเหล็กเสร็จ ต่อบันไดไม้ โอ้ย แต่วิวดี แต่เป็นปัญหาทุกคนดูนะ ไม้ผุ แล้วคือ น่ากลัวมากอะแล้วกูก็อ้วนไง แล้วก็คือ มันจะหักไหม อันนี้น่าจะน้ำตกชั้นสองเปล่าวะ เพราะว่าทุกคนดู ฉันเห็นบันได อยู่ตรงนู้นอีก พระเจ้าช่วยกล้วยหักมุก โอ้ย ไม่ใช่ทุกคน อันนี้คือชั้นสาม ที่เห็น ที่เห็นเมื่อกี้คือชั้นสาม ที่เห็นเมื่อกี้คือชั้นสาม ฉันกำลังเดินขึ้นบันได ฉันกำลัง เดินขึ้นบันได ตรงที่เราเห็นบันไดตรงนู้นอ่ะเขาปิดไม่ให้ขึ้น น่าจะเป็นถ้ำลอดใหญ่ที่เขาบอก แต่ไปไม่ได้ เสียใจจุง ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งที่